ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ความน่ากลัวกำลังจะเกิด อันเดียวไม่เคยพอ เมื่อราวๆสามสิบปีก่อนที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มีเวทีโต้วาทีสมัยนั้นที่ดังเป็นพลุแตกก็มีฝ่ายชายอภิชาติดำดีถือว่าเด็ด ส่วนฝ่ายหญิงนันทนานันทวโรภาสจัดว่าเยี่ยมยุทธเช่นกัน เรื่องมันมีอยู่ว่า ถึงคิวนันทนาขึ้นโต้วาทีก็เดินเตาะแตะไปยังโพเดียม ตาเหลือบไปเห็นไมค์สองตัวไม่ทราบอะไรดลใจให้เธอพูดก่อนแนะนำตัวเองว่า อันเดียวไม่เคยพอ ครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของนันทนาสวพันใหม่ ที่พลาดเก้าอี้ประธานวุฒิสภาไปอย่างหลุดลุ่ย สมราคาพันใหม่จริงๆครับเพราะหลังจากแพ้โหวตเรื่องไปถึงหูโซเชียลทันที เพจ เฟซบุ๊ก ดอกเตอร์นันทนานันทวโรภาสโพสต์เอาไว้แบบนี้ครับ ผลการลงมติเลือกประธานวุฒิสภาเกิดเดอแจวูเช่นเดียวกับการเลือกสวรอบสุดท้ายคะแนนมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเกินต้านทานอันดับหนึ่งได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคะแนน ปฏิบัติการสวเล็กเปลี่ยนสภาไม่สำเร็จนันทนาได้เพียงสิบเก้าคะแนน แต่ลองศึกษาวิสัยทัศน์ฉบับเต็มทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษดูในคอมเมนต์ แล้วลองถามใจดูว่า ถ้าท่านเป็นสวท่านจะเลือกใครเป็นประธาน เอานิสัยใครมาใช้ เรื่องเจตนาให้มีคะแนนเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็เห็นล็อบบี้กันทั้งนั้น หรือนันทนาปฏิเสธว่าไม่ได้ล็อบบี้ใครเลย ยืนยันได้หรือเปล่าว่าไม่ได้บล็อกโหวตใครเลยโดยเฉพาะกลุ่มสื่อ ที่สื่อแท้แพ้สื่อเทียมเพราะโดนบล็อก แพ้คือแพ้ครับ ประชาธิปไตยยึดตามเสียงข้างมากไม่ใช่หรือ แต่แพ้แล้วกวนน้ำให้ขุ่นท้าตีท้าต่อย มันไม่ใช่วิสัยผู้ทรงเกียรติ เวทีนี้ไม่ใช่เวทีโต้วาทีครับแต่เป็นที่ประชุมวุฒิสภา ฉะนั้นความน่าเชื่อถือจึงเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าบอกว่าการเลือกประธานวุฒิสภาคือเดจาวูมันก็เดจาวูหมดแหละครับเพราะสวสีส้มแต่แสลงคำว่าส้มหันไปใช้ชื่อสวพันธุ์ใหม่แทน ก็พยายามบล็อกโหวตก่อนเลือกสวด้วยซ้ำธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเดินสายอ้างว่าประชาสัมพันธ์การเลือกสวแต่เจตนาคือปลุกให้ฝ่ายนิยมส้มสมัครสวกันเยอะๆ เพื่อบล็อกโหวตอย่างมีประสิทธิภาพทุกระดับตั้งแต่อำเภอจังหวัดยันประเทศ แต่เหลวเพราะประเมินเกมผิดธนาธรก็รู้ว่าที่ทำไปทั้งหมดเหลวถึงได้พยายามส่งสัญญาณไปถึงผู้สมัครสวสีส้มทุกคน ก่อนการเลือกสวทั่วประเทศ กฎกติกาออกแบบมาให้เราแตกแยกกันเองทะเลาะเบาะแว้งกันเองไม่ไว้วางใจกันใครทรยศเพื่อนได้เข้ารอบได้เป็นสว ในเวลาเช่นนี้เองเป็นเวลาพิสูจน์ความเข้มแข็งของขบวนการประชาธิปไตย ว่าเราสามารถรวมกันเป็นหนึ่งก้าวข้ามความเห็นแก่ตัวเสียสละเพื่อผลักดันวาระประชาธิปไตยได้หรือไม่ มันเป็นการพิสูจน์ตัวตนของผู้สมัครทุกคนว่าแต่ละท่านเป็นคนอย่างไร ว่าเราพร้อมจะหักหาญเพื่อนร่วมทางเพื่อความก้าวหน้าของตัวเองหรือไม่ ผมอยากเตือนสติผู้สมัครฝ่ายประชาธิปไตยทุกคนให้ระลึกถึงวันแรกที่ท่านตัดสินใจลงสมัครสว ก็ไม่ทราบว่าวันแรกที่สมัครสวไปคุยอะไรกัน แต่มีการคุย มันคือเดจาวูหรือเปล่า เพราะส่องคะแนนเลือกประธานสวแล้วดูเหมือนว่าสวพันใหม่ไม่มาตามนัดอยู่หลายคน เดิมทีเห็นว่ากลุ่มนี้มีสามสิบคนแต่ทำไมลงคะแนนให้นันทนาแค่สิบเก้าเสียงหายไปไหนตั้งสิบเอ็ดคน บล็อกโหวตใช่หรือไม่มาดูกัน เป็นคณิตศาสตร์การเมืองครับ ในการโหวตตำแหน่งรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งรองศาสตราจารย์แลดิลกวิทยรัตน์ได้สิบห้าคะแนน และการโหวตรองประธานวุฒิสภาคนที่สอง อังคณานีละไพจิตรได้สิบแปดคะแนน นี่คือกลุ่มก้อนการบล็อกโหวตของสวพันใหม่ คะแนนเกาะกลุ่มสิบเก้า สิบแปดและสิบห้า ฉะนั้น นี่คือคะแนนที่แท้จริงของกลุ่มสวพันใหม่ไปดูอีกสองกลุ่มที่เหลือคือกลุ่มสีน้ำเงินกับกลุ่มอิสระที่ไม่ใช่เสื้อสีส้ม ก็ชัดเจนครับว่ากลายพันธุ์กันไปเรียบร้อย กลุ่มสีน้ำเงินจับมือกับกลุ่มอิสระคว่ำสวพันใหม่ไปอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด มงคลสุรสัจจะนั่งเก้าอี้ประธานวุฒิสภาได้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคะแนน บิ๊กเกรียงพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์เป็นรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งได้หนึ่งร้อยห้าสิบคะแนน และบุญส่งน้อยโสพลรองประธานวุฒิสภาคนที่สองได้หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดคะแนน มงคลกับบิ๊กเกรียงสวสีน้ำเงินส่งเข้าประกวดนอนมาตั้งแต่เข้ารายงานตัวทั้งคู่มีหนึ่งร้อยสี่สิบเสียงตุนอยู่ในมือฉะนั้นถือว่ากำไร แต่บุญส่งที่ได้คะแนนมากที่สุดไม่มีอะไรต้องประหลาดใจเพราะมันคือดีลระหว่างสวสีน้ำเงินกับสวอิสระตั้งแต่แรก ดีลที่ว่าคือสวสีน้ำเงินไม่ส่งรองประธานวุฒิสภาคนที่สองแต่ให้กลุ่มอิสระส่งแทนโดยมีข้อตกลงต้องโหวตไปในทิศทางเดียวกันทั้งสามตำแหน่ง คะแนนโหวตของสองกลุ่มนี้จึงเป็นการแลกกันและขวางสวพันใหม่ไปในตัว ขั้นตอนหลังจากนี้เลขาธิการวุฒิสภาจะมีหนังสือแจ้งไปยังนายกรัฐมนตรีนำความขึ้นกราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งประธานวุฒิสภาและรองประธานวุฒิสภา จากนั้นได้เวลาทำงาน ไม่ว่าสวสีไหนคราวนี้เจอของจริง ตลอดวาระการดำรงตำแหน่งห้าปีหากตั้งหน้าตั้งตาโหวตตามโพยมันคือหายนะของประเทศไทย เฉพาะอำนาจหน้าที่ให้ความเห็นชอบการแต่งตั้งบุคคลเพื่อเข้าทำหน้าที่องค์กรอิสระในรัฐธรรมนูญถือเป็นงานใหญ่ ต้องใช้สติและความรู้เป็นอย่างมาก ใครบ้างที่สวต้องให้ความเห็นชอบ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคณะกรรมการการเลือกตั้งผู้ตรวจการแผ่นดินคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินเจ็ดคนผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินคณะกรรมการสิทธิมนุษยชน ตำแหน่งเหล่านี้หากใช้ในทางที่ผิดจะให้คุณให้โทษทางการเมืองอย่างมหาศาล ลองคิดดูครับว่าหากมาตามใบสั่งอะไรจะเกิดขึ้น Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ
Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty.